สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ ศุกร์หรรษาเนาะ ก็เป็นศุกร์ที่มีความสุขสำหรับทุกๆคนนะครับ เป็นศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ที่เรา เย็นนี้ค่ำนี้คงมี นัดหมายที่จะไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะครับ กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับ หลังจากที่เราหลุดพ้นจากโควิดเกือบ 100% แล้วนะครับเนาะ หลังจากที่เราทนทุกข์ทรมานกันมา 2 ปีเต็มๆนะครับเนาะ ผมวันนี้ก็ศุกร์เย็นนี้ก็ไปเล่นบาสนะครับ มีความสุขตามภาษาคนชอบบาสนะครับ บาสวันศุกร์เนาะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ หัวข้อในวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ มาทำสวยทำไมหมอให้ตรวจเบาหวานนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับ ว่าหลายๆคนคนไข้อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมหมอต้องตรวจเยอะจังเลยนะครับ โดยเฉพาะเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ งั้นหัตถการหลายๆอย่างในงานศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยผู้สูงอายุก็นิยมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงหน้า การดึงขมับใช่ไหมครับ การผ่าตัดตกแต่งหลาย ๆ อย่างในผู้สูงอายุเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากขึ้น ฉะนั้นการเตรียมพร้อมสำหรับผู้สูงอายุก่อนเข้าผ่าตัดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ และหนึ่งใน factor ที่มีผลต่อผลลัพธ์ของการผ่าตัดเนี่ยก็คือระดับน้ำตาลในเลือด หรือเบาหวานนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเบาหวานหรือระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันมีผลดีผลเสีย กับร่างกายเรายังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่ง ใน DRK Channel นะครับของพวกเราด้วยนะครับ โลโก้สีน้ำตาลทองเนาะ ก็ มี member ติดตามกันประมาณ 20,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะครับที่ หัวข้อบทความที่เฉพาะเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่ง มีคนสนใจประมาณหนึ่งเลยนะครับ เสียงกรนนี่คุณเด๋อนะครับ นอนอยู่ข้างล่างนี้นะครับเนาะแกนั่งเฝ้าผมเวลาผมทำคลิปนะ ก็ไปดูกันนะครับว่าในรายละเอียดว่าเบาหวานเป็นยังไงนะ แล้วมันมีผลกับร่างกายยังไง เบื้องต้นนะครับ เราต้องมาเข้าใจคำจำกัดความก่อน ว่า ระดับน้ำตาลในเลือดที่เป็นเบาหวานกับที่เป็นปกติมันเป็นยังไงนะครับเนาะก็ เอาเป็นว่าเจาะเลือดแล้วน้ำตาลในเลือดน้อยกว่า 100 มากกว่าไม่ได้นะครับเนาะ ดังนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเข้าไปเจาะเลือดเดินเข้าไปเจาะเลยนะครับ จะต้องงดอาหารอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงนะครับงั้นดีที่สุดก็คืองดอาหารและน้ำหลังเที่ยงคืน เช้ามาก็ไปสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านเจาะเลือดตรวจเบาหวานนะครับ จะต้องน้อยกว่า 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตร โอเคไหมครับเนาะหรือตัวที่2นะครับจะต้องมีค่าน้ำตาลสะสมนะครับฮีโมโกลบิน A1C นะครับน้อยกว่า 5.5% 2 ตัวนี้นะครับคำถามที่น่าสนใจคือน้อยกว่า100เป็นเบาหวานทุกรายหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันจะมีgray zone อันหนึ่งเขาเรียกภาวะก่อนเบาหวาน นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นภาวะที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับมันยังไม่มีผลเสียกับการหายของแผลหรือผลแทรกซ้อนจากเบาหวานใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกินไปสู่ระดับที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมันเริ่มมีผลแทรกซ้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาอยู่ในคนปกติกันเถอะอย่าไปเป็นคนที่มีอาการก่อนเบาหวานหรือ pre diabetes นะครับ ทำให้2ค่าเนี้ย มันน้อยกว่าความเป็นน้อยกว่าประมาณนี้นะครับเจาะเลือดมาตอนเช้าก็ให้น้อยกว่า100เจาะน้ำตาลสะสมก็ให้น้อยกว่า 5.5% นะครับคำถามคือ ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับทำไม ต้องเจาะน้ำตาลสะสมด้วยนะครับเพราะคนไข้หลายๆคนสมมติรู้ว่าจะมีนัดเจอหมอวันนี้ ก็จะกินน้ำตาลน้อยๆกินแป้งน้อยๆก่อนมาหาหมอสักวัน2วันนะครับพอเจาะเลือดปั๊บน้ำตาลก็จะไม่สูง นะครับซึ่งมันก็จะหลอกหมอได้ชั่วคราวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่หลอกไม่ได้ คือตัวที่2คือน้ำตาลสะสมตัวเนี้ยค่าตัวเนี้ยมันจะอยู่ในเลือดได้นานถึงประมาณ8สัปดาห์ นะครับก็คือประมาณ2เดือนคือถ้าในระหว่าง2เดือนเนี่ยเรากินอาหารที่มีแป้งเยอะน้ำตาลเยอะเนี่ยค่าสะสมน้ำตาลเนี่ยมันจะสูงต่อให้คุณกินแป้งน้อยน้ำตาลน้อยก่อนมาหาหมอสัก 2-3 วันเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้เพราะค่าตัวนี้มันจะขึ้นด้วย นะครับตัวนี้อาจจะปกติแต่ตัวนี้มันจะขึ้น นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเจาะดูทั้งสองค่านี้เลยว่าให้อยู่ในเกณฑ์นี้ capture หน้าจอนี้ไว้เลยนะครับเนาะเอาไว้ดูผลเลือดตัวเองพรุ่งนี้มะรืนนี้ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ส่วนคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย หน้าตาจะประมาณนี้ ก็คือ น้ำตาลมากกว่า126นะครับ2ครั้ง คือครั้งเดียวก็อย่าเพิ่งไปปักใจนะครับบางทีเราอาจจะหลุดเรื่องการควบคุมอาหารก่อนมาเจาะเลือดก็ได้นะครับให้เจาะ2ครั้งเลยนะครับถ้ามากกว่า126ให้วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานได้นะครับสังเกตว่าเมื่อกี้เรา101ใช่ไหมอันนี้126แสดงว่าตั้งแต่101จนถึง125เนี่ยอันนี้คือภาวะก่อนเบาหวาน ยังเป็นภาวะที่สามารถกลับตัวกลับใจได้นะครับกลับไปควบคุมน้ำหนักไปลดอาหารมัน อาหารที่มีแป้งอาหารหวานเนี่ยมันก็จะสามารถ ลดลงไปสู่ระดับปกติได้นะครับตัวผมเองสมัยหนุ่มๆนะครับก็ไม่หนุ่มเท่าไหร่เนาะตอนสัก40ต้นๆนะครับเคยกินอาหารตามใจปากนะครับเจาะน้ำตาลในเลือดนี่100กว่าเลยนะครับแต่ยังไม่ถึง126ก็กลับตัวกลับใจนะครับกลับมาควบคุมปัจจุบันน้ำตาลก็90กว่าแล้วนะครับก็เป็นปกติได้โดยที่ไม่ต้องกินยาอะไรเลยนะครับ งั้นการที่1คือเจาะแล้วน้ำตาลในเลือดมากกว่า126 2ครั้งนะครับหรือมีน้ำตาลสะสมมากกว่า 6.5 2 ครั้ง นะครับอันนี้ก็ให้วินิจฉัยได้เลยว่าเป็นเบาหวานถ้าเจอแบบนี้ปั๊บนะครับก็ การรักษาก็ให้ปรึกษาคุณหมอทางด้านอายุรกรรมนะครับ ผมเองเนี่ยจริงๆก็รักษาได้นะครับแต่ว่าไม่ได้จ่ายยาเบาหวานมาประมาณ20กว่าปีแล้วครับเนาะงั้นยาที่ผมรู้จักมันก็จะเป็นยารุ่นเก่าๆมากๆแล้วนะครับเนาะก็ให้คุณหมออายุรกรรมรุ่นใหม่ๆนะครับคุณหมออายุรกรรมที่เขามีความรู้ความชำนาญดูแลเรื่องพวกนี้ทุกๆวันอยู่แล้วเนี่ยให้เขาดูแลพวกเราเถอะนะครับเนาะแล้วก็เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดดีมาเจอกัน นะครับทีนี้มาดูนะครับว่าไอ้ผล ผลเสียต่อน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันมีผลเสียยังไงกับงานด้านศัลยกรรม หรือแม้กระทั่งศัลยกรรมตกแต่งอย่างพวกผมบ้าง อันแรกเลยนะครับที่มีผลอย่างมากเลยก็คือเรื่องของ แผลมันหายช้าลงมากๆเลยนะครับ poor wound healing เลยนะครับ ช้าลงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมีกราฟให้ดูนะครับ อันที่ 2 คือ poor immunity คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทั้งร่างกายนะครับตกไปหมด นะครับ แย่ไปหมดนะครับ มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานด้านศัลยกรรมตกแต่งผ่าตัดเสริมสวยคนไข้ไปแล้วนะครับ แผลก็หายช้า แถมยังมีความเสี่ยงในการติดเชื้ออีก คุณเป็นหมอคุณจะผ่าไหมครับ คุณก็ไม่ผ่านะครับ สุดท้ายก็ต้องแนะนำคนไข้กลับไป เจอคุณหมออายุรกรรมก่อนนะครับ ไปควบคุมเบาหวานให้ดีนะครับ เราถึงเริ่มทำงานของเราต่อกันได้ นะครับ ยกเว้นในบางรายถ้าจำเป็นต้องศัลยกรรมในกรณีฉุกเฉิน เช่นไส้ติ่งจะแตกแล้ว หรือต้องผ่าตัดอะไรในคนสูงอายุ น้ำตาลน้ำเติมไม่สนใจแล้วแหละครับ เพราะว่า คนไข้มันจะตายเอาอะนะครับ ถ้าเราช้ากว่านี้นะครับเนาะก็ควบคุมให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไปผ่าตัดฉุกเฉินในกรณีนั้นๆไปนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นเคสที่ elective หรือเคสที่มันสามารถควบคุมอะไรได้เนี่ยรอได้เนี่ยไปคุมน้ำตาลให้ดีซะก่อน แล้วค่อยคิดทำศัลยกรรมนะครับ มันจะมีผลดีกับคนไข้มากกว่าผลเสีย มาดูกราฟนี้เลยนะครับ กราฟนี้ก็เดี๋ยวหลบตัวผมไปก่อนเนาะ กราฟนี้แนวดิ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของบาดแผล ต่อวันนะครับ แนวนอนนี่คือระดับน้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน A1C นะครับ จะเห็นว่าถ้าวันต่อวันแผลเปลี่ยนแปลงน้อยกราฟมันจะเตี้ย แต่ถ้าวันต่อวันแผลเปลี่ยนแปลงเยอะก็คือแผลมันเล็กลงหายดีขึ้นนะครับ กราฟมันก็จะสูงขึ้น จะสังเกตว่าเส้นขีดคือฮีโมโกลบิน A1C ถ้าเกิน 8 นะครับ แย่เลย เร็วเลยนะครับ คืออย่างแย่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมาผ่าคนไข้เบาหวานถ้าจะมาผ่าตัดจริงๆเนี่ยถ้าน้ำตาลสะสมมากกว่า 8 นะครับ ในเคสที่เป็นเคส ที่เรียก elective เนี่ยมีความเสี่ยงที่มันจะมีผลแทรกซ้อนเยอะนะครับอันนี้ควบคุมเบาหวานให้ดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยให้น้อยกว่า 7 ให้น้อยกว่า 8 ลงมาทางนี้นะครับ ยังไงมันก็จะดีกว่า นะครับ เส้น 8 เนี่ยคือเส้น ขีดคั่นระหว่างดีพอใช้กับแย่มากเลยนะครับเนาะ อันเนี้ย นอกจากน้ำตาลเลือดต้องไม่สูงแล้วนะครับ น้ำตาลสะสมก็ต้องควรจะต้องน้อยกว่า 8 ด้วยนะครับงั้นการผ่าตัดมันถึงจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เนาะเอาตัวผมกลับมาก่อนเนาะ ปึ้ง มาดูตัวอย่างนะครับ นี่ก็จะเอาตัวอย่างเคสที่ทำการผ่าตัดดึงหน้าเนาะเพราะว่าดึงหน้าเนี่ยเด็กๆไม่มาดึงแล้วแหละ ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มาดึงกันนะครับ ก็ มันจะเลาะเนื้อแบบนี้นะครับ อันนี้หัวคนไข้ นี่หูคนไข้นะครับ นี่เลาะเข้าไปบริเวณชั้นก่อน SMAS นะครับ SMAS คืออะไรก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่เคยพูดมาสักวันพุธที่แล้วที่ผ่านมานี้นะครับอันนี้เวลาเลาะแบบนี้ปั๊บเนี่ย เลือดก็ต้องมาเลี้ยงจาก อีกฝั่งหนึ่งนะครับงั้นถ้าคนเป็นเบาหวานนะครับ เลือดก็จะเลี้ยงเนื้อบริเวณนี้ได้แย่ลง โอกาสผ่าตัดและเกิดผลแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นเนื้อตายแผลแยก หรือแม้กระทั่งแผลติดเชื้อมันก็จะสูงมากขึ้นด้วยนะครับเนาะอันนี้การควบคุมเบาหวานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เนาะแล้วก็อันนี้เราก็เย็บชั้น SMAS นะครับให้มันตึงนะครับ SMAS ด้านหลังเรียก fixed SMAS ด้านหน้าเรียก mobile SMAS แล้วก็เอาส่วนที่ mobile เนี่ยดึงมาให้ตึง มาติดกับด้านหลังนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับดูกันเนาะ นั่นส่วน mobile SMAS มันก็จะถูกขยับดึงให้ขยับนะครับเนาะ ขยับไปนี่ แป๊บนะครับ โอเคเนาะขยับได้ไหม เราดึง mobile SMAS ร่องแก้มมันจะขยับด้วยถ้าเราสังเกตนะครับนี่เราก็จะดึงส่วน mobile เนี่ยให้มัน มาเกาะกับส่วนด้านหลังนี้นะครับเนาะ มาเกาะกับส่วนด้านหลังนี้ นะครับ ให้มีการยกกระชับใบหน้าขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เนื้อต่างๆมันจะหายได้ดีถ้ามีเลือดมาเลี้ยงแผลที่ดีเลือดมาเลี้ยงแผลไม่ดีก็เจอบ่อยที่สุดก็คือเรื่องของพวกเบาหวานนะครับซึ่งทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือดฝอยเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับเลือดก็จะมาเลี้ยงแผลได้น้อยลงนะครับ เนาะพอเราดึง SMAS แล้วเราก็ตัดผิวหนังส่วนเกินออก นะครับแล้วก็เย็บปิด เนาะเคสต่างๆก็ สวยงามนะครับเนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างคนไข้ที่พอจะเปิดเผยได้ งั้นคนไข้คนนี้ก็อายุ ประมาณผมแล้วครับ50 กว่าแล้วนะครับเนาะงั้นเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่50 กว่าก็จะมีความเสี่ยง กับโรคที่ไม่ติดต่อหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจไขมันในเลือดสูงบลาบลาบลาเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะอันนี้การ check up น้ำตาล จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเคสนี้ก็เป็นเคสที่ดูแลแผลอย่างดีนะครับแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดก็ปกติ แผลก็หายได้ดีนะครับใน2 เดือนแผลก็หายดีเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับรูปเมื่อกี้นี่ มีเลือดนิดหน่อยเพราะว่ามันต้องตัดไหมนะครับก็เลยมีเลือดนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นอีก2 เดือนก็แผลก็หายดีเรียบร้อย นะครับส่วนแผลเบาหวานเนี่ยมันจะหายได้ดีน้อยกว่านี้นะครับก็จะมีแผลเป็นที่ชัดกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้แผลเราดูดีนะครับนอกจาก เทคนิคทางการแพทย์ที่โอเคแล้วนะครับตัวคนไข้เองก็ต้องควบคุมภาวะต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ดีด้วยเช่นกัน เนาะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคนไข้นะครับที่ทำกันเขาเรียกว่า ทำ sub-brow lift นะครับหนังตาห้อยเนาะแล้วก็ตัดแผลบริเวณนี้แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ก็อายุเยอะเหมือนกันก็เช็คน้ำตาลในเลือดเหมือนกันก็น้ำตาลในเลือดก็ปกตินะครับแผลก็หายได้เป็นอย่างดีอันนี้หลังผ่าตัดประมาณ1 สัปดาห์นะครับก็สวยงามนะครับ คนไข้ก็พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นเคสของ ผู้สูงอายุสักหน่อยหนึ่งนะครับมาให้พวกเราได้ความรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าบ่นนะครับอย่าน้อยอกน้อยใจคุณหมอนะครับว่าหาเรื่องที่จะไม่ผ่าเราหรือเปล่าทำไมต้องเจาะเบาหวานทำไมต้องดูนู่นนี่นั่นจังเลยทั้งที่เราก็แข็งแรงดีทั้งที่เรากินยาเบาหวานอยู่น้ำตาลก็ไม่ได้สูงแค่น้ำตาลสะสมสูงเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงนะครับเนาะแล้วก็น้ำตาลสะสมไม่ได้สูงนะครับการผ่าตัดก็สามารถทำได้อย่างราบรื่นนะครับเนาะ โอเค คุณหมออาจจะยอมรับระดับน้ำตาลในเลือดสูงประมาณหนึ่งนะครับ แต่ยังก็ไม่ให้เกิน 180 เนาะ แล้วก็น้ำตาลสะสมเนี่ยก็ไม่ควรจะสูงนะครับ ถ้าคนไข้เป็นเบาหวานจะมาผ่าตัดจริงๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ก่อนแยกย้ายกันไปก็ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide 100% ไว้นะอ้อมใจพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มวางจัดจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับ ที่หน้าร้านก็มีขายแล้วนะครับเนาะในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวสอบถามกันหลังไมค์แล้วกันนะครับเนาะแล้วเราก็ แยกย้ายกันประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ